สวัสดีครับ เจอกับอาจารย์เอมสอนซ่อมเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มาคอนเทนต์ใหม่นะครับ พอดีว่า เจอหนังสือนะครับ มีพอดีไปงานมางานหนึ่งนะครับ มีพอดีมีน้องคนหนึ่งเขามาสะกิดอ่าอาจารย์เอ็มอ่า มี หนังสือที่ผ่านๆมาแต่ละปีของอาจารย์ยังมีเก็บไว้ไหมอ่าผม ขอไปใช้งานหน่อยเนาะแล้วก็ได้รับปากน้องเขาไว้ว่า อ่าไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวถ้าหาเจอแล้วเดี๋ยว อาจารย์จะส่งไปให้ <coughs> อ่ะวันนี้หาเจอแล้ว สองเล่ม สองปีนะครับ อ่าตัวนี้เป็นหนังสืออะไร ตัวนี้นะครับ เป็นหนังสือนะครับสอนซ่อม เมนบอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับ อ่าค่อนข้างจะพื้นฐานถึงกลางแล้วก็ไป advance นิดๆนะครับผม มาดูกันมีอะไรบ้างนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นหนังสือที่อาจารย์หลายท่านเขารวมมานะครับ งานอะไร อุบไว้ก่อน เดี๋ยวบอกช่วงท้ายๆนะครับ ตัวนี้ เท่าที่ดูน่าจะมีประมาณ สี่ห้า จานนะครับ รวมๆกัน อ่าปีนั้นผมก็ได้ไป ไปงานด้วยเหมือนกันเนาะ หนังสือตัวนี้นะครับ ชุดแรกๆนี่จะเป็นการ เรียนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับนะชุดแรกๆเนาะ ก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆทั่วไปที่ที่อยู่ในเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เราเห็นอยู่ในตัวแผงเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ อ่าก็จะคุยถึงเกี่ยวกับพวก รายละเอียดการใช้งานอะไรพวกนี้ครับหน้าตาลักษณะอย่างเงี้ย แล้วก็ค่าต่างๆเบอร์เนี่ยค่อนข้างจะละเอียดอยู่นะครับผม อ่ะถ้ายังอยู่ถ้ายังอยู่หน้าของอุปกรณ์นะครับสิบกว่าแผ่นครับ ก็ยังเป็นอ่าทีนี้ อ่าส่วนนี้ก็เป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำนะครับสารกึ่งตัวนำมีอะไรบ้างก็ ลองไปดูกันนะครับผม อ่าดูแล้วก็นึกถึงตอนเรียนเลยอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำ นึกถึงอาจารย์เลย อ่าทีนี้นะครับอ่าเขาจะพูดถึงการเอาอุปกรณ์ต่างๆมาประกอบใน เป็นวงจรนะครับนิดๆหน่อยๆเนาะหน้านี้เรามาดู อ่ามารีวิวกันว่ามีอะไรบ้างเนาะในหนังสือเล่มนี้ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น มอสเฟต อ่ามี op amp นะครับอาจารย์เขาก็ได้รวมไว้หลายหลายอย่าง อ่าแล้วก็จะมีสรุปการทำงานในวงจรให้ด้วยลักษณะการทำงาน การนำไปใช้งาน อ่าแล้วก็การไปประกอบวงจรต่างๆนะครับ เช่น Wind Director นะครับอ่า ตัวข้างล่างนี้ก็จะเป็นแบ่งแรงดันเนาะ อ่าหลายวงจรอยู่ อ่าอ่าตัวนี้ก็จะโดดมาเป็นเซนเซอร์อุณหภูมิเซนเซอร์เซนเซอร์ก็คือ Timer Protection นะครับ ตัวนี้ มีด้วยเหรอใน MacBook อ่าก็มีนะครับอ่าส่วนมากจะอยู่ในส่วนของตัว ซี พี ยู เนาะกันเรื่องของความร้อนอะไรพวกนี้ครับอ่าจะเป็นโปรแกรม Protect ไว้เวลา ซี พี ยู ร้อนเกินนะครับ เครื่องจะตัดดับอะไรประมาณนี้เนาะ ในเล่มนี้อาจารย์เขา ยกตัวอย่างมาหนึ่ง สองเนาะไม่เอ่ยถึงชื่อและยี่ห้อของเขาเนาะ อ่า สามสี่ห้าหกหกเจ็ดรุ่นเลยครับโน้ตบุ๊ก อ่าฝั่งนี้ก็จะมาเป็น พวก ไอ ซี พวก แอล เอ็ม พวก อ่า ไอ ซี op amp นะครับผมแล้วก็การทำงานของพวก ไอ ซี op amp ต่างๆเนาะเพราะว่าเจอทุกบอร์ดนะครับมีแทบทุกบอร์ด ในโน้ตบุ๊ก อ่าก็ยังอยู่ของพวก timer พวกอ่า protection เนาะ การใช้งาน อ่าแล้วก็จะมีจากก็จะแถมเซ็นเซอร์สนามแม่เหล็ก อ่าเซ็นเซอร์สนามแม่เหล็กสนามแม่เหล็ก อืม มีด้วยเหรอในโน้ตบุ๊กก็ก็มีนะครับเกี่ยวกับเวลาเราพับปิดเปิด standby อะไรพวกนี้ครับอ่า มีบางรุ่นใหม่ๆก็ใช้เป็นพวกตัว ไอ ซี เนาะสามขาเข้ามาแทนก็มีครับ อ่าตัวนี้เป็นเกี่ยวกับเซ็นเซอร์การปิดเปิด อ่าก็มี full half อะไรพวกนี้ครับวงจรที่เกี่ยวข้องเนาะค่อนข้างจะละเอียดเลยเล่มนี้ นี่เป็น logic gate นะครับ logic ก็จะมีพวก AND OR NAND อะไรพวกนี้นะครับเป็นดิจิตอลหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์อะไรประมาณนี้ครับอ่า NOR gate NOT gate ตัว NAND gate นึกถึงอาจารย์อีกแล้วครับเรียนตอนปวส เอ่อ แล้วก็จะมีตัวอย่างการ การใช้ ไอ ซี เนาะการคำสั่งแล้วก็การจ่ายไฟ อ่า โน้ตบุ๊กก็จะเป็น ประมาณนี้อ่าทีนี้เห็นโดดมาจะเป็น Apple Advanced Tip ก็คือเป็น MacBook นะครับก็จะมีวิธีการใช้ Hardware Test นะครับแล้วก็การเกี่ยวกับ โอ เอส ต่างๆปัญหาที่เกิดแล้วก็บั๊กต่างๆเนาะ อาการ ที่บ่งบอกอาการประจำรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ Reset ซี พี ยู Timer การแก้ไขเบื้องต้นการ Reset นะครับการ Reset MacBook ในคอมพิวเตอร์นะครับ การแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ค่อนข้างจะละเอียดอ่ะการลบรหัสใน อี เอฟ ไอ นะครับ ขั้นตอนการลบ password นะใน BIOS อย่างเงี้ยครับ การ reset การแก้บล็อก BIOS อะไรพวกนี้ก็ก็มีครับ การแก้ BIOS การแก้ Serial Number อะไรพวกนี้ครับ อ่านี่ก็เป็นการสร้าง ยู เอส บี install Mac โอ เอส อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีหลาย หลายเวอร์ชันอยู่เนาะ ข้างจะละเอียดคำสั่งสำหรับ Mac รุ่นต่างๆคำสั่งนั้นน่าจะเป็น คำสั่งในการ install โอ เอส เนาะ ข้างหลังก็จะเป็นบล็อกไดอะแกรม ก็คือวงจรนั่นเองนะครับผม เริ่มต้นด้วยตัวภาค charger นะครับ ตัวนี้เป็น charger รุ่นกลางๆ มีค่ายนี้เบอร์นี้ แล้วก็นี่ก็รุ่นเก่าๆ อันนี้ charger ขึ้นมาเป็นรุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็ใหม่ขึ้นอีกนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ยังอยู่ภาคชาร์จนะครับ ภาคชาร์จ ไอ ซี เบอร์นี้ก็เป็นชาร์จเป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ๆ พวก Gen ห้า Gen หก แล้ว อ่าครับ เหมือนพวกนี้ก็จะเนี่ยแหละ Gen ห้า Gen หก เป็นติดบอร์ดหมดแล้ว อ่าก็จะ มีวงจรมาเทียบให้เนาะ ก็คือ อ่า เล่มนี้อาจารย์เขาจะสอนบนเวทีอีกทีหนึ่งเนาะตอนไปงาน อ่า ตอนนี้ก็ยังเป็น charger power นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น charger โอ้มันค่อนข้างจะมีหลายรุ่น เพราะว่า charger มันก็จะมีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ และ ไอ ซี ที่ใช้นะครับ มันก็จะมีหลายค่ายอยู่ ประมาณ สอง สาม สี่ ค่ายก็แล้วแต่ลองไปไล่ดูอีกที อ่า ตัวนี้ อ่า ตัวนี้จากนี้ charger ตัวนี้เปลี่ยนแล้วครับ หน้านี้เปลี่ยนแล้ว อ่า จากหน้านี้เปลี่ยน เปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนเป็น ไฟหลักของเมนบอร์ด บางคนก็เรียกว่าไฟชุดที่หนึ่ง บางคนก็ว่าไฟหลัก บางคนก็เรียกว่าไฟเลี้ยงวงจร ก็คือ เป็นไฟไฟชุดแรกนะครับ ไฟหลักกับอันตัวเดียวกัน ก็คือเลี้ยงวงจรของ บอร์ด ชุดชุดนั้นเนาะ แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน อ่า อย่างตัวหน้านี้เป็น always ก็คือมาก่อนกดเปิดเนาะ อย่างตัวนี้ก็มาหลังอย่างเงี้ยครับ กดเปิดก่อนถึงจะมา ก็ เป็นรุ่นใหม่เนาะ นี่ก็ใหม่อยู่ อ่า อันนี้ใหม่ขึ้นไปอีกนะครับ เป็น เป็นไฟ อ่า ชุดแรกแต่ว่าเป็น เป็นแยกนะครับ แยกสามโวลต์ห้าโวลต์ให้เนาะ อ่า ตัวนี้ก็แยกใหม่ขึ้นไปอีก เป็นสามโวลต์ห้าโวลต์ อ่า อันนี้รวมกันเนาะ เป็น เป็น ไอ ซี ตัวเดียว ก็ยังอยู่ในรุ่นใหม่อยู่ อ่า ตัวนี้ก็ใหม่อยู่ครับ ตัวนี้ก็มาหลังนอน อ่า แล้วก็จะมีที่อาจารย์เขา อ่า บอกการทำงานของ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ของภาคไฟ หลักของแต่ละแก้งอยู่เนาะค่อนข้างจะละเอียดเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ร้อยก็ว่าได้นะครับ ก็คือทุกเบอร์เนาะแทบทุกเบอร์ การทำงานของมันจะเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ย อาจารย์เขาก็ไป ทำเป็นชีตออกมาให้ดูเนาะ ค่อนข้างจะครบทุกทุกค่ายเลยโน้ตบุ๊กเนาะทุกค่ายก็คือทุกยี่ห้อ อืมครับรุ่นใหม่ๆรุ่นเก่าๆแล้วก็กลางๆแล้วก็ใหม่ๆอัดมาหมดเลยอ่าแล้วก็รวมถึงตัว ไอ ซี ชาร์จด้วยครับ ไอ ซี Charger ก็บอกเกี่ยวกับลักษณะคุณสมบัติหลายอย่างอยู่เนาะ รวมกันก็ข้างหลังนี่ก็จะเป็น อ่าเป็นตัวไบออกไบออดนะครับตัวนี้เป็นบินวอนก็เป็นเบอร์ อ่า บินบอลก็ตัวนี้เป็นเบอร์ที่รวมๆไว้หลายๆเบอร์เนาะ บอกขนาดเมกขนาดอะไรวิธีการอ่านและอาจารย์เขาจะสอนอีกทีนึง ข้างหลังนี่ก็เกี่ยวกับพวก ตัว test board อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นทำความเข้าใจรูปแบบหลักการทำงานวงจรไดอะแกรม อ่าต่างๆว่าอ่าชิปตัวไหนทำงานก่อนอะไรยังไงรุ่นไหนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ gen ใหม่ gen เก่าเงี้ยอาจารย์เขาก็จะ สอนอีกทีนึงแล้วก็ให้เป็นคู่มืออ่านี่ค่อนข้างจะละเอียดเลยครับเป็นเป็นรูปอุปกรณ์หมดแต่ว่าเป็นขาวดำเนาะแต่ก็เห็นเป็นตัวพวกชิปเซตหมดเลยอ่า นี่แล้วก็จะแยกภาคให้ด้วยโอ้ผมดูละเอียดใช้ได้เลยครับแยกภาคให้ด้วยนี่นี่ก็เป็นภาค network แยกมาเลยภาค ซี พี ยู ภาคที่ควบคุมนี่ ภาค shutdown อ่าประมาณนี้ เล่มนี้ก็หมดหมดประมาณประมาณนี้อ่า ส่วนเล่มนี้นะครับเล่มนี้ก็จะมี โน้ตบุ๊กด้วย แล้วก็จะมีมือถือเข้ามามาเสริมนะครับประมาณครึ่งเล่มเกี่ยวกับการซ่อมมือถือเกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์บางจุดส่วนมากจะเป็นซอฟต์แวร์เนาะก็ ไม่น่าจะยากกับคนซ่อมอยู่มันก็ง่ายๆนะครับอ่าแล้วก็จะมีข้างหลังก็จะมีเสริมพวกเกี่ยวกับพวก โน้ตบุ๊ก มาให้อีก นะครับโอ้สองเล่มนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับละเอียดละเอียดอยู่เนาะ อ่าพอดีผม ไปงาน อ่าสมาพันธ์โน้ตบุ๊กแห่งประเทศไทยมาเมื่อปีที่แล้ว นะครับพอดีไปเจอน้องคนหนึ่งเขาก็ไปตลอดอ่าแต่เขาอาจจะ ไปแค่ปีสองปีเนาะเพราะงานจัดมาหลายปีแล้วอยากได้หนังสือเขาก็มากระซิบถาม ก็รับปากไว้ว่าเดี๋ยวกลับมาอ่า หนูกลับเก่าเก็บ ของดี ก็อาจจะหาให้นะครับอ่าที่ว่าเราจะไปหาหนังสือซ่อมได้ตรงไหนนะครับ บางอย่างมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นก็คืออ่ามีคนถามซื้อผมเยอะแล้วนะครับหนังสือซ่อมโน้ตบุ๊กผมไม่ได้ทำขายนะครับ อย่างตัวนี้ถ้าน้องเขาไม่ได้ไปขอที่ในงานผมก็ไม่ให้นะครับเพราะว่า บางอย่างมันก็ต้องมีการลงทุนหรือเปิดใจก่อนอ่ะอย่างน้องเขาไปงานก็โอเคเขาก็ไปหาความรู้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ผมก็ไม่ได้ห่วงนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ใช้ด้วย ผมก็ ก็อยากให้น้องเขาไปใช้เป็นความรู้เนาะก็คือ อ่าไม่ดราม่านะครับ ก็คืออย่างงานเนี้ยผมก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ผมก็ไปนะครับ ผมก็จ่ายค่าที่พักเหมือนกันเนาะไปแลกเปลี่ยนความรู้กันไปรู้จักเพิ่มพี่เพิ่มน้องในวงการเดียวกันนะครับมีลูกศิษย์ลูกหาไปด้วยเนี่ย อันนี้ก็ให้น้องเขาก็ให้ฟรีนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดเงินอะไร ถ้าอยากได้หนังสืออย่างเงี้ยครับ ก็อย่างงานสมาพันธ์โน้ตบุ๊กเนี่ยเขาจัด อ่าปีละครั้งจริงๆก็มีหลายค่ายนะครับจัด แต่ว่านี่เขาก็จัดก็ค่อนข้างจะโอเค แล้วก็ เขาก็จะประกาศ ทุกปีนะครับ หน้าเฟซผมเขาก็แท็กมานะครับ ทางสมาพันธ์ใครก็ที่อยากได้สิ่งดีๆพวกนี้หนังสืออะไรเงี้ยครับช่วงนี้เขา อ่าแท็กมาหรือว่าทักมาเงี้ยก็ลองสอบถามได้ว่าจัดที่ไหนยังไงกำหนดการวันไหนอะไรเงี้ยครับ แต่เขาก็เขียนมาครบแล้วล่ะเนี่ยถ้าไปอย่างตรงเนี้ย ไฟล์พวกนี้ครับทางพี่ๆทีมงานที่เขาจัดไว้เนี่ยเขาค่อนข้างจะเก็บไว้เยอะเพราะเราอยู่ด้านคอมพิวเตอร์อยู่แล้วไฟล์พวกหนังสือเก่าพวกนี้ ต้องมีอยู่แล้วตัว ตัวที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของระบบเนาะ ก็สามารถเราไปงานเราก็ไปไปขอได้เนาะขอทางพี่ๆเขาไม่ห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าเขาทำแจก เป็นความรู้ให้กับน้องๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนช่างที่ซ่อม พี ซี นะครับและยังไม่ได้ซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับ ติดตามช่องไว้นะครับ แล้วก็น้องนักศึกษาหรือว่ากำลังศึกษาหรือเพิ่งจบใหม่ หรือว่า อยากจะซ่อมโน้ตบุ๊กอาจจะซ่อม พี ซี อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฝึกอยู่แล้ว ติดตามช่องไว้เดี๋ยวผมจะมาทำ อี พี ว่าอ่าเราจะซ่อมโน้ตบุ๊กเนี่ย เราจะเริ่มอะไรยังไงตรงไหนก่อนนะครับแล้วเท่าที่ดูก็น่าจะเป็น อี พี หนึ่งถึงอาจจะสิบหรือยี่สิบเดี๋ยวกำลังแยกอยู่นะครับว่าขั้นตอนเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต้องทำตรงนี้ก่อนเริ่มตรงนี้ก่อนเพราะว่าบางคนอยากซ่อมแต่ว่า ไม่รู้จะเริ่ม เริ่มตรงไหน อ่าก็คือมันก็ค่อนข้างจะชิ้นใหญ่อะครับแบบว่าเราไม่เคยซ่อมอย่างเงี้ยซ่อมแต่ พี ซี อย่างเงี้ยแล้วทีนี้ผมก็อยากจะซ่อมโน้ตบุ๊กแล้วผมต้องไปซื้ออะไรแล้วผมจะต้องไปเรียนอะไรยังไงอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะทำเป็น อี พี ให้เป็นขั้นเป็นขั้นแล้วก็ผมก็ไปเตรียมตัวคุณ เอาเองอย่างเงี้ยครับแล้วก็ติดตาม ช่องไว้ส่วนหนังสือจบแค่นี้นะครับ น้อง ที่ขอไว้นะครับติดต่อ inbox มาด้วยเดี๋ยวจะส่งไปให้เนาะ โอเคติดตามไว้แล้วเดี๋ยวเจอกัน หัวข้อ อยากจะซ่อมเป็นบอร์ดโน้ตบุ๊ก ต้องต้องเริ่มยังไงเนาะโอเคครับ